ลุ้น groot ท่าคว่ำนะครับผม แต่เราคิดว่าต้องเลื่อนให้ได้หัว สิบสองนาฬิกาถึงอาจจะพอดี สิบสองนาฬิกาไหมลูก อ้าว งานเข้าเราแล้ว งานเข้าเราแล้ว อ่า สิบสองนาฬิกา สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเลื่อนขาออกมา ตำแหน่งสายไฟด้านหลัง โอ้โห รอบนี้อ่านยากจริง แต่เดาว่าน่าจะหมุนซ้ายมั้ง ถ้าหมุนซ้ายลงไปจุดต่ำสุดรูปสามเหลี่ยมกับหัว แต่ฝั่งซ้ายติดอะคริลิกด้วย เพราะฉะนั้นต้องเล็งยังไงดีให้เกิดความพอดี ประมาณนี้ไหม อาจจะพอดีไหม ต้อง อ่ะ ประมาณนี้อ่ะ กดนะครับผม หมุนซ้ายไหมลูก หมุนซ้ายอยู่สุดท้าย ได้สองหนึ่ง เกิดการขัดอยู่นะ น่าจะถึง ถึงเถอะลูก ว้าว